แม่ชีนำเสนอเตาชีวมวลจากใบไม้ค่ะ อันนี้ตอนนี้เนี่ยเรากำลังติดใบไม้ test ครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ได้เตามาเนี่ยค่ะ ตอนนี้น้ำเดือดพล่านแล้วนะคะ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง 10 นาทีเนาะเมื่อกี้ค่ะ มันเจ๋งมากเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์ทางมอเกษตรบอกว่า ตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทำกับข้าว เป็นเตาแก๊สอย่างที่เห็นได้เนี่ยประมาณ 45 นาทีค่ะ เดือดเร็วมาก เพราะฉะนั้นแสดงว่าน้ำตาลต้องมีการเลี้ยงเชื้อข้างล่างเนาะเปิ้ลเนาะ แล้วก็ปิดลมอ่ะ ปิดลม ดูสิ
ประทับใจมาก
5 นาที
ไม่ถึงค่ะ
อันนี้คือใบไม้ล้วนๆนะอาจารย์
นี่ครับ
อาจารย์มุกดากำลังงงอยู่ว่าแม่ชีจะตื่นเต้นอะไรขนาด ตอนนี้เวลาผ่านไป 40 กว่านาที 40 นาทีได้แล้วนะคะอาจารย์ ค่ะ พอดีเลยเนี่ย ซึ่งถ้าทำกับข้าวเนี่ยก็สุกค่ะ ใช้ได้ แต่ถ้าทำไข่เจียวก็อาจจะไหม้ได้เพราะมันแรงมาก โอ้ใบไม้เองอ่ะ มันเจ๋งเป้งมากเลย ดูสิ มันเดือด มันเดือดพล่านเลยจ้ะ แล้วมันยังไม่หมดเลยอ่ะ เชื้อ เติมแค่นี้ไปท่อนเดียวเอง
อ่ะ ตอนนี้ผ่านไปกี่นาทีแล้วคะ
ก็ตอนนี้ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ใบไม้ล้วนๆของเรา มันยังไม่หมดเลยค่ะ ตอนนี้กลุ้มใจมากค่ะ ว่าเมื่อไหร่มันจะหมดสักที
อยากจะ
เพราะว่า <laughs> จะเลิกแล้วค่ะ ไม่รู้จะต้มน้ำจะทำกับข้าวจะอะไรยังไงแล้วเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ
เด็กอยู่คนเดียวเด็กจะตก
เอาได้เลยใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ ใส่ได้เลย
นี่ก็ตักแบบนี้แล้วก็โปรยใส่เลย
เราก็มี
ทั้งทำความสะอาดก็ได้ด้วย
ใส่แล้วไปทำอะไรอ่ะ
นี่แหละ ไป
เมื่อกี้กบมันวิ่งหนีไปละ
จำเป็นต้องใส่ให้เต็มไหมครับ
จริงๆก็ไม่ต้องเต็มหรอกค่ะ อันนี้ก็คือให้ดูอะค่ะ สาธิต ก็เมื่อวานนี้พอมันเต็มเนี่ยค่ะ ปาไปชั่วโมงครึ่งแล้วไม่หมด ประเด็นคือเมื่อวานนี้มันยังเป็น direct combustion อยู่ มันยังเป็นการเผาตรงอยู่อะค่ะ แล้วก็เขม่ามันเยอะไปหน่อย เพราะเราเมื่อวานเนี้ยทำครั้งแรก เรายังปรับลมไม่เป็นยังอะไรไม่เป็นนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ออกตัวก่อนว่าอาจจะเป็นแบบเมื่อวานนะคะ
เย็น
มะพร้าวใช่ไหมคะ ไม่ใช่เปลือก
โอ้ยมันเยี่ยมมากอะที่แน่ๆมันเยี่ยมมากอะคือแบบโอเคอะหม้อดำหน่อยแล้วไงอะใช่ไหมแต่มันประหยัดอะใบไม้อะไรก็แบบไม่ต้องไปทำปัญหาประเด็นอะไรเลยอะอาจารย์โอเคไหม
โอเคมากๆครับ โอเคมาก
คือมันคือใบไม้
เราแต่ก่อนไม่เคยสนใจว่าเขา
เราจะไม่เป็นทาสของแก๊ส LPG อีกต่อไป สนใจนะคะ วัดป่าธรรมอุทยานค่ะ มาปฏิบัติธรรมแล้วเราจะแชร์ตัวนี้ให้ฟังค่ะ <laughs> ข้อแลกเปลี่ยนคือต้องมาปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อกล้วยก่อนนะคะ แล้วถึงจะยอมบอกเรื่องพวกนี้ค่ะ 0819916188 ค่ะ
โอ้โห